จับลูกนี้ยิงโอ้โหสุดๆเลยครับ RANIEL SANTANA
เซตกันอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหบอลมาหน้ากรอบแล้วโอ้โหก่อนหน้านี้ก็พยายามลักษณะนี้มานานมากนะครับ บทมันจะตุงตะข่ายมันก็เข้าไปง่ายๆแบบนี้เหมือนกันเลยครับโอ้โหเพราะเกมรับเนี่ยมัน
คาราบูเอสวนเร็วลองจิวเผลอแป๊บเดียวกำลังจะหลุดเดียวครับลองจิวยิงจังหวะแรกเลยครับไล่มาเป็นสองต่อสามครับสวยมาก
โอ้ยิงทีมเก่าครับซีเว่นลองจิวดูจังหวะทะลุมาของลองจิวไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับโอ้โห มาคนเดียวแล้วก็ความเร็วเหนือกว่า ยิงด้วยขวาเข้าไปแบบไม่ต้องจับเลยครับ แล้วคนที่ทิ้งบอลมาให้ก็คือคาราโบเอนั่นแหละครับ เด็กเก่าราชบุรีสองคนประสานงานกันครับโอ้โห
จะแย่งบอลกลับมายังได้ครับ เจสซี่คาแรนโยกแล้วก็ปาดเรียดมาไขว้ลูกนี้สวยงามครับสี่ประตูต่อสองครับโดยทาน่า
โอ้โห เดี๋ยวดูว่าจะมีล้ำหน้าอะไรหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เปลี่ยน speed มาอ้อแบบนี้ไม่ล้ำแล้วครับเปโดทาน่า โอ้โหลูกสี่ครับของราชบุรีราชบุรีในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่เคยยิงคู่แข่งได้ถึงห้าประตูมาก่อน
บอลทางซ้ายเอาถึงด้วยครับลูก้าเอาละครับลูก้าจอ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 เน่งเน่งไม่เหลือครับโอ้โหจากจังหวะพลาดของเกมรับ เมืองทองนะครับบอลถึงลูก้ายิงต่อเนื่องเลยครับลูก้าอาซิสครับ
สองแอสซิสต์เลยครับสำหรับปานามาอาฮาในเกมนี้นะครับ ดึงจังหวะแล้วก็ ยิงผ่านตัวของกิติพงศ์แถวเชือกไปเลยครับ มีพื้นที่มีเวลาเลยครับในการ เลือกนะครับสำหรับอาซิส
เลียวมาอิโตะ เสาแรกมงเช็ดโอ้โหเอาละครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอากินาโด โอ้โหทำได้สำเร็จจริงๆครับระยองตอนนี้
โอ้โห นี่ครับบุกกดดันได้มากกว่าครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับวิ่งโฉบมาแล้วสะบัดไปโอ้โหผู้รักษาประตูไม่ทันขยับมาครับ โอ้โหต้องชมการแก้เกมของ ระยองเลยครับ